สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปนะคะ ของชาวราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้โปรดอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนนำไปตัดสินใจอะไร สำหรับชาวราศีธนู ในเดือนกรกฎาคมนี้สิ่งหนึ่งที่คุณไพ่ขึ้นมาเด่นมากๆเนาะ และปู่ต้องเตือนคุณก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะคะ มันจะมี การตัดสินใจที่ทำให้คุณรู้สึก เสียใจทีหลังเกิดขึ้น มันเกิดจากการที่คุณมั่นใจในตัวเองเกินไปนะคะ แล้วคุณประเมินสถานการณ์ ด้วย ด้วยความมั่นใจอะ แต่ว่ามันบังเอิญกันมันมันผิดพลาดขึ้นมานะคะ มันเลยทำให้เกิด ความนอยความเสียใจ และยิ่งได้เดทเดทเข้ามาเนี่ย ปูคิดว่ามันน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณ รู้สึก ช็อกพอสมควร มันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่นะ อืม แล้วมันส่งผลกระทบกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันเนาะ เริ่มต้นที่การงานการเงินนะคะ การเงิน โอ้ผิดแผนไปหมดเลยนะคะ ไพ่จะบอกนะคะว่าในตอนนี้เนาะหลายคนเนี่ยปูมองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนสู้เป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คุณเป็นนักสู้มานานแล้วคุณอาจจะอยู่ในองค์กรนี้หรือว่า อยู่ ทำงานตรงนี้มานานมาก แล้วคุณก็ได้ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยที่ดี ได้รับการโปรโมทที่ดีนะคะ แล้วแต่ว่าการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะปูมองว่างานเยอะปัญหาเยอะอะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขามารุมรุมเร้าคุณเต็มไปหมดทำมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกเบื่อ คุณอยากมีความรู้สึกว่าคุณอยากมีอิสระให้กับตัวเอง คุณอยากออกไปทำงานประจำของตัวเอง หรือไปอยู่ในที่ที่มันมั่นคงมากกว่านี้ นะคะ มันเลยทำให้คุณแบบโอเคแหละ ฉันรู้สึกว่าฉันความสามารถที่ฉันมีในณเวลาเนี้ยประสบการณ์ที่ฉันสั่งสมมาเนี่ย มันสามารถที่จะต่อยอดไปได้ไกลกว่านี้ คุณเลยตัดสินใจ จบจากที่เดิมเพื่อที่จะไปเริ่มต้นที่ใหม่เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการเริ่มต้นของคุณเนี่ยมันยังไม่ใช่ มันไม่เชิงว่าไม่ใช่นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด มันยังเป็นแค่การเริ่มต้นอยู่ เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เอ่ยเนี่ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกช็อตฟิล ทำให้คุณรู้สึกน้อย แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ รู้งี้ไม่น่าทำเลยนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความเป็นเลือดนักสู้ของคุณเนี่ย คุณก็ยังสู้ต่อ คุณก็ยังจะสู้แล้วต่อไปได้ ปูบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเก่ง แล้วคุณก็จะมีการปรับตัวเรียนรู้จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เออปัญหาที่มันเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ทำให้คุณช็อตฟิลเนี่ยทำให้คุณรู้สึกแบบที่สงบลง แล้วคุณก็มองหาทางแก้ปัญหา แล้วมันก็ยังที่จะไปต่อได้เนาะ แต่การที่ได้ไพ่สองดาบเข้ามานะคะ ไพ่สองดาบเนี่ย ไพ่มันก็บอกว่า เออ มันก็ยังมีเรื่องของความลังเลในการตัดสินใจ มันก็ยังมีเรื่องของความแบบ อย่างที่ปูบอกว่ามันเจอเรื่องแบบช็อก มาเยอะหนักๆอย่างเงี้ยมันเยอะ มันก็เลยทำให้คุณเกิดความแบบไม่ค่อยมั่นใจในนี้ ในการตัดสินใจของตัวเอง แต่ไพ่บอกว่าการที่คุณได้แบบทั้ง Strength เข้ามาทั้งแบบ Chariot เข้ามา มันก็เป็นไพ่ของการที่แบบว่าขอให้คุณเชื่อในตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะแบบเออแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ได้ แต่สำหรับใครบางคนที่เป็นลูกจ้างประจำอ่ะทีนี้มันก็จะเป็นเป็นในอีก part หนึ่งละที่เราไม่ได้ตัดสินใจออกมาทำงานของตัวเอง แต่มันจะเป็นลักษณะของการตัดสินใจที่ว่า อยู่ดีๆ บริษัทก็ให้เราออกเนาะ มันจะมีการที่แบบตัดสินใจบางอย่าง มันไม่ใช่การตัดสินใจของเรา แต่ว่ามันเกิดจากการตัดสินใจของอีกฝ่ายหนึ่ง จากที่เราคิดว่าเราจะอยู่ที่เนี้ยประจำ เพราะเราก็ทุ่มเท ทุ่มเทแรงกาย ทุ่มเทแรงใจในการทำงาน ในการที่จะแก้ปัญหา ในการที่จะฝ่าฟัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เลือกเรา เขาไม่ให้เราไปต่อ บางทีเราก็อาจจะมีปากเสียงกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นเด็กนายหรือเปล่า หรือว่ามี มีการขัดแย้งในที่ทำงานเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าเราได้รับผลกระทบตรงนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าเอาละคนพักก่อน พักก่อน พักผ่อนให้มันใจเย็นก่อน แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างที่ปูบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ย ชาวราศีธนูเป็นนักสู้ เราเป็นคนฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทางออกที่ดีให้กับเราเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้เท่านั้นเอง ทีนี้มันก็จะต่อเนื่องมาถึงในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยด้วยความที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ไปดั่งใจอย่างที่เราต้องการนะคะ มันก็เลยทำให้การเงินเนี่ยมันก็เกิดความเขาเรียกว่า เกิดการช็อตเกิดขึ้นเนาะมีการช็อตเกิดขึ้นมีการที่ทำให้เรารู้สึกเป็นเครียดเป็นกังวลในเรื่องของการเงินพอสมควรนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าเอาละใจเย็นๆอย่างที่ปูบอกว่า คุณเป็นคนฉลาดคุณก็จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันได้ไพ่มันไม่ได้แย่ถึงขั้นที่เราแบบว่าเฮ้ยไม่มีเงินกินข้าวไม่มีเงินแบบใช้จ่ายนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เรามีแผนที่จะใช้จ่ายแล้วเราก็เป็นความเครียดเป็นกังวลในจุดนั้นมากกว่านะคะไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆให้รีแลกซ์นะคะแล้วก็ยืดหยุ่นปรับตัวไปตามสถานการณ์แล้วเราก็จะผ่านตรงนี้ไปได้เนาะ ส่วนในเรื่องของความรักก็เหมือนกันความรักเหมือนคุณไม่ได้พร้อมมากนะคะในสำหรับช่วงเวลานี้อะไรจะจบมันก็จบไปเถอะคุณเหนื่อยคุณล้านะคะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณก็พยายามมาเยอะมากแล้ว ในไพ่ The Death มีไพ่โจ๊กเกอร์เข้ามาก็ออกให้นะคะ ในไพ่หกถ้วย ในไพ่เก้าถ้วย ในไพ่เด็กถือเหรียญ อืมอย่างที่ปูบอกเลยค่ะว่า หลายต่อหลายคนเนาะสถานการณ์มันเหมือนกับว่าเราเป็นคนเดียวอะที่ ที่ยืดหยุ่นให้ความสัมพันธ์นี้แต่มันเหมือนกับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยังเลือกที่ จะไปอยู่ดี นะคะไพ่บอกว่า มันได้เดอะเดทขึ้นมาถึงสองใบ เอาแหละ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็ปล่อยให้ไปดีกว่านะคะเพราะคุณรู้สึกไม่ถูกเติมเต็ม มากๆนะคะในความสัมพันธ์นี้หลายคนจำใจอยู่เพราะลูกหรือเปล่าคะอืมมันมีเด็กเกิดขึ้นมาเนาะได้ไพ่ Children เข้ามาความสัมพันธ์เนี่ยเราอยู่เพราะลูกนะคะเราอยู่เพราะแบบเราต้องการให้มันเป็นครอบครัวเราต้องการอยู่เพื่อที่จะแบบ หรือไม่หลายคนก็อยู่เพราะว่ามีสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน เป็นเด็กไหมเป็นสัตว์เลี้ยงไหมหรือกิจการเล็กๆไหมมันเลยทำให้เราต้อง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 พยายามประคับประคองเพื่อที่จะแบบรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เนาะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยยิ่งเราแบบประคับประคองเท่าไหร่มันก็ยิ่ง เหนื่อยเท่านั้น ในเดือนกรกฎาคมชาวราศีธนูหลายๆท่านตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าอยู่ไปก็ ด้อยค่าอยู่ไปเขาก็ไม่เห็นค่ามันก็ยังมีความเหงามีความเศร้ามีความเสียใจหยุดอยู่ตรงนี้เนาะ หลายคนบล็อกกันไม่คุยกันไม่ติดต่อกันคุยกันเฉพาะในในเรื่องที่มันจำเป็นเท่านั้นนะคะ อืมไพ่ก็เลยมาบอกว่าเอาละมันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบ หันหน้ามาคุยกันนะ หันหน้ามาแบบ ปรับความเข้าใจกันแล้วถ้าเราจะไปต่อก็ไปแต่ว่าถ้าไม่ไปต่อถ้ามันจะจบก็จบแต่ต้องหันหน้ามาเคลียร์กันเพราะตอนนี้เหมือนต่างคนต่างมีทิฐิต่างคนต่างมีอีโก้มันเลยทำให้แบบอยู่ดีๆก็เงียบหายไป จริงๆมันก็ไม่ได้เรียกว่าอยู่ดีๆเนาะมันก็มีแบบมีเหตุ ที่ทำให้แบบเฮ้ยเราเรารู้สึกว่าเราไม่ไปต่อละไพ่บอกว่าเออมันก็ ถ้าอยากจะกลับมาคืนดีกันเนี่ยก็อยากให้แบบ หันหน้ามาคุยกันสักหน่อยมาคุยกันถึงปัญหาและแก้ปัญหาให้มันทุกจุดนะคะเพราะว่ามันก็มีแนวโน้มเนาะพอได้ Six of Cups เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าเขาก็อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งแต่การกลับเข้ามาเนี่ยปูไม่เห็นไพ่ของความแบบแฮปปี้นะมันก็มีแต่การกลับเข้ามาแล้วก็เราก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมน้อยใจเหมือนเดิมเสียใจเหมือนเดิม อยู่นะคะ Pay attention to the red flag นั่นแหละมันก็มีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมานานแล้วแหละอืมมันจะมีบางมีทรายบางอย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นเราให้เราแบบลองจับสัญญาณนั้นดู อะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมมันก็อาจจะถึงจุดที่เราจะต้องแบบ ยอมถอยออกมาแล้วไปตามทางของเราดีกว่าเข้าใจในสิ่งที่ผู้สื่อไหมอืมสรุปสั้นๆว่าในเรื่องของความรัก ความรักของชาวราศีธนูนะคะหลังจากที่ยืดเยื้อกันมาเจอหน้ากันเป็นไม่ได้มีต้องมีแต่ฟาดฟันกันมีแต่แบบเราเป็นฝ่ายเดียวที่พยายามที่จะอ่อน เป็นฝ่ายเดียวที่พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้เพื่อลูก เพื่อสัตว์เลี้ยงหรือกิจการเล็กๆหรือเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีค่ากับเรามากๆเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเราเป็นฝ่ายเดียวที่พยายามเมื่อถึงเวลาที่มันจะปล่อยเราก็ต้องปล่อยอะค่ะเนาะเพื่อมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ก็สำหรับชาวราศีธนูก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ